มองมันแรงคำวันผู้ใดอยู่นี่กับเมีย
ยอด คือไม่เท่าครับบ่ไหว
มาฝันเพิ่นไปฝันเขาฝันว่าซั่นว่า
บอกตัวเดียวเลย85
ต้นมะขามนะครับ
โอ้ปู่ขาวเพิ่นไปบอก
มันนี่ มันก็มาเบิ่งมันก็บ่เห็นดอกแต่ว่าเมียมันเบิ่งเมียมันก็เห็นตัวเดียวกับมันฝัน
โอ
อืม
้เพิ่นอยากเปิดคักเนาะแม่เพิ่นอยากได้ศาลว่าติ
จั่งใดยังว่า
เอาพี่น้องทางบ้านมีโชคมีลาภมาตั้ง
ตรงก็ตรงเด้อปู่
พอหน่อย
ศาล
หั่นดอก
ซองแล้วซองอีกครับ
ช่วยกัน
ค่ะก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะบ่แน่อาจสิเข้าสามตัวตรงๆนะคะงวดนี้เพราะว่า
จ้า
ปู่ผาขาวอยากได้ศาลเนาะค่ะ
เคยเข้าสามตัวบ่คะแม่
เอามันเข้านำก้นช่วงนั้นบ่
ค่ะ
759นะมันออก 59นำก้นบ่มันก็มา75อันเด้มันมาออก 5 597บ่น่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
คือกลับมาหันคือเก่า
759งวดที่แล้ว มันมาออกงวดนี้เนาะ
ออกงวดนี้
มันออกนำก้น คือเลขตัวเก่านี่มันย้อนกลับมาออกอีกก็มี
ย้อนกลับขึ้นมาสองเที่ยแล้วเด้
ค่ะ
ว่าหั่น
อื
อืม
ต้องนำสองงวดพุ่นตินี่แม่
อืม
งวดก่อนงวดก่อนๆพูดเนาะมันมาออกงวดบ่หันสามตัว
งวด 92หั่นก็ได้มื้อเลขออกได้มื้อเลขออกแต่ว่ามันซื้อบ่ได้92ก็ได้
ได้มื้อเลขว่า
เออ
ซื้อบ่ทัน
มาเบิ่งย่างมาเบิ่งนะ
อืมค่ะ
<laughs> คนนั้นก็อั่นพากันซื้อบ่ได้ก็เจอแล้วก็ย่างๆมาเบิ่งเอ้า
อืม
โทรไปเขาแล้วว่าบ่ได้ดอกว่าซั่น
โอ้คือว่าคันยามสิซื้อเลขนี่ย่างมาเบิ่งกกบักขามเฮาก่อนว่ามันสิซื้อตัวใด
92 ก็ได้ <laughs>
ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะ
ย่างมาเบิ่งก่อน
ครับ
คือบ่ฝันบ่หยังมาส่องเอาอยู่ต้นมะขามเนี่ยเนาะแม่
ค่ะ
แต่มื้อเลขสิออกหั้น
โอ
ก็ฝันว่าเพิ่นว่า57นั่นล่ะ
้
ค่ะ
ซั่นลอยโลงๆมาแต่ว่าก็ยังบ่ได้อีกคือเก่า
โอ้
ยังบ่ได้กกมะขามอีก
อืม
โอ้เสียดายแต่ว่ามัน
ครับผมโอ
เบิดก่อนลอตเตอ้รี่
ผู้คนอยากได้สารเนาะครับเนาะ
<laughs>
ค่ะ
โชคใบเดียวอีหลีเดะเลขอันนี้
สารร่วมนะครับ
โอ้ค่ะ
<laughs> โชค
ใดมีโชค
โอ้แม่
ใบเดียว
มีลาภ
ตื้ออยู่อุดรเด้อค่ะ
นำตัวเลขของ ป้าตือหรือว่าต้นมะขามใหญ่
แม่ตื้อเพิ่นอยู่อุดรอันนี้เขาเอิ้นอำเภอหยังคะ
แห่งนี้ ผู้ใดก็มีโชคมีลาภ
เพิ่นหนองหาน
อำเภอหนองหานนี่ล่ะค่ะ
มีโชคมีลาภในงวดนี้นะครับเนาะครับ
อืม ค่ะ
ร่วมสร้างศาล ครับโทรมาหาทางช่องเลยนะครับเด้อ
เตรียมปากกาจดไว้เด้อค่ะพี่น้องบาดนี้ อืม มีหลายท่านเพิ่นเข้ามาที่หลังเนาะ ค่ะเพิ่นเข้ามาที่หลังเพิ่นก็บ่ทันได้ตัวเลขค่ะ แอดก็สิโชว์ตัวเลขเพิ่นอีกนะคะเลขซองน่ะ 538ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณที่อะไรนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องนะครับเนาะครับ
ส่วนเลขที่ซองต้นมะขามกับพ่อน้อย767ค่ะ385 85นี่เป็นหลานแม่ตือฝัน
ค่ะที่วงกลมไว้สีแดงๆ 538
ครับ ก็มาเข้ากันพอดีด้วยครับ 85
คือเลขซองของแม่ตือเนาะ
มะขามเพิ่นไปเข้าฝันหลาน
767 นี่ได้แต่พอน้อยไป
ค่ะแม่ตือ
แม่ตือเพิ่นให้
ลอตเตอรี่
ก็ได้ทำ
85ตัวเดียว
แต่ว่า
พิธีขอ
นะคะ
หลานฝัน
ครับผม
ต้นมะขามขอโชคกับต้นมะขามนำเด้อค่ะ
เกี่ยวว่า มีคนเอาหยังมาให้
ปูขาวด้วยค่ะภูมิอยู่นี่
ก็จะเป็น 767แล้วก็ 385
โอเค
ค่ะทางช่องก็สิส่องต้นมะขามให้ FC เราเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่า
ค่ะพี่น้อง
พ่อน้อยก็ได้ทำพิธีขอ
เป็น
ค่ะ
นี่ก็เป็น
นะครับ
ได้
ผู้
ตัวเลขครับ
ใช้เงินเหรียญ10ขูดต้นมะขามเนาะค่ะ
538นะครับพี่น้อง
หายมา 85เนาะค่ะพี่น้อง
ซึ่งต้นมะขามนี่เป็น
767
ต้นมะขามขนาดใหญ่นะคะมีอายุ
ค่ะต้นมะขามต้นนี้คือให้โชคให้ลาภ
85นะครับ
ค่ะ สังเกตว่าต้นมะขามนี่สิ
หมู่บ้านมาตลอดเนาะค่ะ
อยู่เนาะ
ต้นมะขามต้น
โอ้
มีภูมิมีจอมมาอยู่ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
ครับความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ป้าตือเพิ่นก็ถือเลขซองออกมาแล้วนะคะจากที่ว่าไปส่อง
แต่อย่าลืมนะครับเด้อเลขซองแม่ตือเพิ่น
ค่ะทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเนาะค่ะ
ครับ 3538 ครับพี่น้อง
FC ก็พิจารณาเบิ่งค่ะ
ที่แรกว่า
ปูขาวให้มา
คือบ่ปล่อยเลขซอง
ส่วนตัวเลขที่
ป้าตือเพิ่น
ป้าตือเห็นอยู่ต้นบักขามเนาะก็ 767 ค่ะ
บ่ปล่อยซื้อบ่ได้ครับไปมาก็ใจแรงตัวนี้ครับ
385ค่ะ
ตัดหนึ่งสองตัวเอาเด้อพี่น้องนะคะ
ส่วนเลขซองของป้าตือก็คือ 538ค่ะพี่น้อง
ครับ
ตามค่ะผ่านค่ะ
FC ค่ะ
3538 ครับพี่น้อง 538
ทางช่องเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
เห็นบ่ครับ FC ครับ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่เขาไปส่องต้นมะขามเห็นตัวใดก็
538ครับ ตัวนี้เป็นเลขซองของ
ค่ะพี่น้อง FC เห็นแตกต่างจากป้าตือบ่ค่ะ
ป้าตือครับที่มาทำบุญกับเลขต้นมะขาม
ถ้าพ่อแม่พี่น้อง
สำหรับแนวทางต้นบักขามเนาะป้าตือก็เห็นเป็น
767 เพิ่นเห็นหน้าปูร้อยหน้า
เพิ่นว่า
767ค่ะ
ปูก็
ให้ส่องโคนต้นมะขามให้แน่เนาะครับ
538 ครับพี่น้อง
ต้นมะขามต้น
58 นี่คือเป็นเลขสารที่เจ้าเห็น
บัดนี้พอสอยก็ส่องขึ้นไปจุโคนต้นมะขามนะครับเด้อ
ตัวเลขที่ต้นมะขามแห่งนี้ครับ
ค่ะกับ 385เนาะค่ะ
สูงขึ้นมาศอกหนึ่งเนาะครับเนาะ
ถ้าเลขต้นมะขามหลุดออกไป
พี่น้อง FC เห็นแตกต่างจากป้าตือก็
อ๋อ ครับเดี๋ยวมีโอกาสพอสอยก็สิไปให้นะครับเด้อบ้านโนน
จังคอมเมนต์มาเนาะค่ะ
วิจารณการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
จำปาครับ เห็นหน้าคนอีกแล้วขวามือว่าซั่นอื้อบาดนี้ครับ
ปูขาวด้วยค่ะ
FC
ค่ะ
หน้าคนอยู่ขวามือครับโอ้ยยังไงเนาะครับตรงนี้เองเนาะครับเนาะ
ค่ะส่วนเลขซองของป้าตือเนาะเลขซองของป้าตือ
บ่แม่นหน้าปูบ่ครับ FC ครับ
อดใจบ่ได้ค่ะบอกคือเก่าค่ะ
นะคะเนาะพี่น้องเนาะ
หน้าปูละมั้งครับ FC
นี่ก็สิขึ้นอยู่สายตาพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะว่าสิเห็นตัวใด
เบิ่งคักๆเลยครับเด้อ
เอานกมาเฮ็ดรังเนาะได้เสียง
FC ครับ มีหมอจับเส้นบ่ครับว่า
<laughs>
สาธุค่ะ
ซั่น มีตาชัดเจนว่าซั่นโอ้แม่นอีหลีครับ FC ครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์
หมอจับเส้นบ่มีเด้อครับ FC
ใจทั้งช่องนะครับเพราะว่าทั้งช่องถ่ายคลิปเลยไปนะครับเนาะ ที่ก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทั้งช่องนะครับ
โอ้แม่นอีหลีครับเนาะมีตามี
บริเวณต้นมะขามใหญ่นะครับเนาะ
โอ้ตาสองตานี่ โอ้ยยืนก้มซุ่มซูอยู่ครับ FC
พอไหวเห็นของดีแล้วครับบัดนี้
แม่นบ่ครับ เพิ่นยืนก้มเบิ่งอีหยังครับ FC นั่นน่ะ
ครับที่นั่นในโกน
ตาสองตา
เห็นตา
อยู่ในโกนแห้ง
หัว
อีหลีค่ะ
จังครับ
ละล้านบ่ครับ
พี่น้อง
อยู่ในโกน
FC ครับ
ในโกนแห้งจัง
โอ้เพิ่นสังเกตเห็นเนาะครับ FC
ขอโชคขอลาภเด้อปู่ขาว
ครับโกนนี่โกนเหลี่ยมจะเป็นทางออกทางเขาคนครับนี่
อ๋อแม่นอยู่ครับคนเฒ่าคนแก่ครับผม แม่นครับคนเฒ่าคนแก่ครับ
แม่น โกนนี่มีไม้เฒ่าทั้งในความเดียวซองกันแห้งกัน
คันเบิ่งคักๆนี่มีหนวดยาวๆเนาะครับเนาะ แต่ว่าเป็นคนหัวล้านกลางกลางๆเลยครับ
เห็นเป็นคือไม้เฒ่าบ่
FC ครับ ผมขาว ด้านนอกเนาะครับผมขาว เป็นผู้เฒ่าครับผู้เฒ่า
เป็นต้นมะขามใหญ่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเด้อชาวบ้านเขาเจ้ามากราบมาไหว้ขอโชคขอลาภ
ส่วนตัวเลขที่พอสอยเห็นเนาะครับเนาะ
ประมาณ3คนโอบครับ
เป็น59ครับ FC
ครับผม
แต่ว่าเลขของแม่ตือเพิ่น บอกมานะครับเนาะ ตรงกับเลขซองนะครับเนาะ FC ครับ ตรงกับเลขซองเนาะครับเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจทั้งช่องนะครับเด้อ
ผู้เห็น3คนบ่ครับ บ้าคือหลายแต่ พอซอยก็เห็นคนเดียวนะครับเนาะ
โอ้โกนบักขามโกนนี่คือแปลนดีแท้ยิ้ม
นี่ไม้เท้าบ่เป็นทางไหน
เด้อ 765
บ่
ลองนู่นเท้าคือไม้เท้าน่ะ
แล้วก็ 83 นะครับ
เอาซองดูค่ะ
จังนึง ครับ
โอ้เห็น37ครับ FC 37 ตัวบักใหญ่ว่าซั่นว่า
นี่ครับคือเป็นไม้เท้าของผู้เฒ่านะครับเป็นบ่ครับ
บ้านมีครับถ่ายให้เบิ่งแหน่ครับ
นะครับก็คือเป็นไม้เท้าทั้งในสองอันนะครับ
อยู่บ้านมี
อาจสิเป็นทางเที่ยวปู่เนาะ
อยู่บ้านมี
ครับเปลี่ยนนะครับกล
บ้านหม้องใดครับมีครับ FC ครับ
726
ครับขอขอบคุณขอบคุณ FC นะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์เข้ามา
มีทั้งคนยืนและนั่งว่าซั่นว่า นั่นครับ FC เป็นเห็นด้วยตาของเจ้าของนะครับมีคนยืนและมีคนนั่งพร้อมนะครับ
อ้าวแม่นที่เข้าไป
เออ FC เพิ่นเห็นนะเห็นอยู่
ครับยิ้มตรงนี้ไม่เพียง
เอาส่องเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อมีคนยืนคนนั่งพร้อมโอ้ แต่ว่าเห็นแต่ผู้เฒ่าผู้เดียวเพิ่นก้มส่องเบิ่งผู้ใดครับ
ครับอยู่ชื่อใดครับ
ผู้เฒ่า แต่ว่า FC เห็นสามคนเพิ่นว่า
โอ
ค่ะนี่ก็เป็น
้
ค่ะพี่น้อง FC เราเห็นเป็นตัวใดบ่ค่ะ
เบิ่งผู้เฒ่านะครับเนาะ FC
ครับขออนุญาตที่เบิ่งเอาปรากฏให้ทั้งลูกหลานเบิ่งดูปู่เอ้ย
นี่ไง หัวละล้านตาสองตา
โอ
ข้างพร้อม้หนวดพร้อมผมขาวๆนี่
อ๋อ
ยืนก้มชูๆอยู่ครับ
ใช่ครับ โอ
ค่ะพี่น้อง
้
แม่นบ่ครับ FC แม่น
FC เห็นแตกต่างจากตัวใด
พอสไลซี่บ่ผู้เฒ่าครับ
ค่ะ ค่ะสายตาแต่ละคนก็สิบ่คือกันเนาะ
เอาไสล่ะบัด พอสี่หายเลยครับ
ที่ก็หายเลยบ่ครับ
ค่ะบุญวาสนาของคนก็สิบ่คือกันค่ะ
โอ้เบิ่งคนละกล่องครับ
<laughs> ครับ
เบิ่งคนละกล่อง FC ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นผู้เฒ่าเด้อครับเด้ออยู่ต้นมะขาม ครับ เบิ่งดีๆครับพิจารณาคักๆครับทางช่องเป็นแค่แนวทางเด้อครับเด้อ
ค่ะแต่ว่าแตงโมเห็นเป็นห้าชัดเจนเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
เห็นบ่ครับแม่นบ่ครับ FC พอไว้สี่บ่หั่นผู้เฒ่าแม่นซี่บ่ครับ
จะเป็นเลขห้าเนาะค่ะ
นั่งอยู่ซ้ายมือด้านบนตรงกลาง ต่ำลงมายืนและขวาซั่นว่า
ที่
สุดคล้ายๆกับ
ครับ
ก้มอยู่แม่นครับอีหลีครับแม่นคล้ายๆกับก้มเออ เพิ่นก้มเฮ็ดอิหยังเพิ่นก้มเบิ่งเราบ่ครับ FC
สำหรับเลขซองแม่ตือก็หลุดออกมาแล้วเนาะค่ะหลังจากที่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันบอกนะคะ เป็น538ค่ะ เลขต้นมะขามปู่ขาวเพิ่นอยากได้สารเพิ่นให้ 67385เพิ่นไปเข้าฝันหลานแม่ตือคือ 85 นะคะแคปหน้าจอไว้สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ชอบแนวทางจากแม่ตือ
เพิ่นน่ะเห็นตั้งแต่คนอยู่ครับ จะรู้ไหมครับมาไงจะรู้ไหม แม่นหยังน้อครับมาไงจะรู้ไหมนี่ถามอิหยังน้อ
ย้ำว่าเป็น
ค่ะสำหรับ
ครับบัดนี้ FC
แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้องมีโอกาสเสี่ยงค่ะ
คนเขามาทีหลังเนาะค่ะพี่น้อง FC
ชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านการตัดสินใจของ
เลขต้นมะขาม 767 เนาะค่ะ
พี่น้อง FC นะคะ ในคลิปนี้ก็ให้โชคๆมันๆให้ร่ำให้รวยกันทุก
อ๋อ
คนเนาะค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องเบิกทรัพย์นาคี เบิกทรัพย์นาคีจะนำเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
เบิ่งบ่ดูเลยครับ FC เบิ่งหลายครับเนาะ
ครับก็อย่าลืมตัวเลขของเลขซองของป้าตือนะครับเด้อ
เบิ่งเอาครับ FC
แย่งลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลครับ บ่มีขายเลยครับ 538
ที่ได้นะครับเอาครับ FC
538 767 แล้วก็58ครับ 57 38
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับเลขซองครับเลขซอง
ค่ะ ก็ได้สรุปตัวเลขออกมาแล้วเนาะค่ะ
83
ก็คือเลขต้นมะขามคือ 767ค่ะ กับ 385ค่ะ
ครับเนาะ
38
ค่ะ ก็คือหลานป้าตือเนาะ หลานป้าตือค่ะ ได้ฝันว่าให้มาเบิ่งอยู่ต้นมะขามค่ะ
ตัวเดียวกันนะครับเนาะ
เดียวกันกลับไปกลับมาครับ
ค่ะเพิ่นก็ได้มาเบิ่งก็เห็นเป็น
583
385เนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ก็คือเป็นปู่ไปเข้าฝันเนาะปู่ผ้าขาวค่ะ
กลับไปกลับมาครับเลขสองตัว
3
ให้มาเบิ่งอยู่ต้นมะขามค่ะ
538 เป็นเลขต้นมะขามยักษ์
ส่วนเลขซองป้าตือก็หลุดมาแล้วเนาะค่ะ เลขซอง 538เนาะค่ะ ก็ได้ตรงกันกับ เลขอยู่ต้นมะขามคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ค่ะสำหรับ FC ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วเนาะ ให้โชคหมานร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อค่ะ ให้เงินไหลนองทองไหลมา คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะค่ะเนาะค่ะ
ก็ตัวเดียวกันนะครับเนาะ
ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทางช่องแตงโมพารวยด้วยเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกราบ สวัสดีค่ะ